ชาวมาม่าปลิดชีพนะครับ ผมแก๊สนะครับ
ผมออฟครับ
วันนี้เราก็มีเรียกว่าเป็นรีวิวสนุกสนุกแล้วกันนะฮะเฮ้ยเราเห็นว่ากินได้หรือเปล่า
มีเทรนด์การกิน
ใช่
อย่างหนึ่งที่ ดังโด่งดังอยู่ในโลกโซเชียลกิน บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรือว่าไอ้มาม่าของเราเนี่ยแหละ เนี่ยหน้าตาอย่างนี้กับไอ้เจ้านี่ไอศครีมรสวานิลามันไม่น่าจะเข้ากันได้นะ
ใช่ ไม่น่าเข้ากันได้
อันนี้เย็นเจี๊ยบเลยไอ้นั่นกินร้อนๆ
ใช่ มาม่าปลิดชีพมีคนมาทำละแกะ วางอย่างนี้ แกะซอง
นี่เลยมันจะได้เรื่องเหรอเนี่ย
ไม่รู้ ต้องลอง
อ่ะคุณแก๊สน้ำร้อน
อ่ะน้ำร้อน
โอ้โหวินเทจด้วยเป็นไง มันเยี่ยมตรงนี้แหละ พอแล้วพอแล้วละ มันอร่อยก็ตรงกาเนี่ยแหละ
อ่ะปิดแล้วรอ
3 นาทีครับตามกฎ
นาที
ของมาม่าสากลมาข้างกล่อง
แล้วคุณไปวางมันร้อน นี่ อุ้ยเหี้ย
โอ้นั่นไงโหนี่เมื่อกี้นี่ออกอากาศไม่ได้เลย
<laughs> อ่ะอันนี้เป็น รางวัลของมาม่ายาจกปิดชีพของเรา นี่อันนี้ อ่ะได้แล้วมั้ง
เอายังได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว คราวนี้เดี๋ยวเรามาลองใส่ไอศครีม
เอาไม่ต้องเยอะนะ
เสียดาย
เสียดาย เป็นคนไม่ค่อยพิสมัยมาม่าเท่าไหร่แต่ผมพิสมัยนี่ไอติม
อ่ะใส่ไปแล้วนี่ตอนนี้
ไปแล้ว เรียบร้อย จุ่มให้มันแตก ถึงขั้นตอนสำคัญ
คุณออบบี้กินไหม
<laughs> มันถึงขั้นตอนเอางี้ดีกว่า ในการชิมแต่ละครั้งเนี่ยอันนี้เป็นคลิปแรกเราจะขอ เปิดตัว เรามีหนูทดลองการชิมทุกรีวิว
อ๋อใช่
นะครับเราจะเปิดตัวเขาเขาเป็น สุดยอดเป็นหนูทดลองของเรา
ใช่
นะครับตอนนี้ก็นั่งเครื่องมาไกลมาจากต่างประเทศ
ครับ
นะครับเดี๋ยวตอนนี้กำลังพักผ่อนอยู่เชิญคุณแก๊สไปเชิญมิสเตอร์บีเวอร์มาเลยครับผม อะไร
กล้องอะไรของพี่เนี่ย
อะไร
อะไรอ่ะ
หนูทดลองจากนี้และตลอดไปของ การรีวิวมาม่าปลิดชีพทุกครั้งนะครับจะเป็นมิสเตอร์บีเวอร์
ไข่อ่ะอันนี้ไข่อ่ะ ไข่ไหม
ไข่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 
ครับ
ตอนนี้เดี๋ยวเรามี
ทำไมไข่มัน
มิสเตอร์บีเวอร์
มิสเตอร์บีเวอร์ของเรา
เจ๋งมากเลยอ่ะ
ไข่มันเนียนๆใช่ไหม
ไข่มันเนียนมากเลย
เอาลองกินดูชิมดู
ชิมครับ เริ่มจากน้ำซุปก่อน
น้ำซุป
กินได้ใช่ไหม น้ำ หอมๆอ่ะ
อืม
มันๆเนยๆหน่อย
อร่อยปะ
ก็ แบบนี้มันก็เข้ากันดีนะมันแบบว่ามัน มันแปลกดีอ่ะ เหมือนใส่เนยอ่ะเหมือนมาม่าใส่เนย
อ๋อ
เดี๋ยวลองกินกับเส้นดู
อ่าลองกินกับเส้น
เพิ่งตื่นนะเนี่ย เอางี้เลยเหรอ
เยี่ยมครับมันเป็น อุดมด้วยสารอาหาร
เป็นไงอร่อยปะ
เย็นด้วย
เย็นด้วย
อ่ะลอง มาสัมภาษณ์กันหน่อยรสชาติเป็นไงบ้าง
คือพี่เห็นหน้าตามาใช่ไหมหน้าตา ของตอนทำเสร็จแล้ว มันก็เหมือนมีแบบไข่ตุ๋นโปะอยู่อะ
อ๋อ
ฮะ
อืม
นี่ไอติมวานิลาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่
ไอติมวานิลารสไอติมมัน คือรสไอติมมันก็ถูกรสมาม่ามัน กลบไปบางคนก็ คือ มันจะเป็นความมันของแบบคล้ายๆเนยอะครับ
อ๋
อืม
แต่ว่า
อ
มันก็หอมหอมด้วยกลิ่นของไอติมมั้งผมคิดว่าอย่างนั้นนะ
เหมือนกินข้าวหรือกินขนม
ถ้าตักไอติมเยอะ ก็ออกรสไอติมหน่อย แต่ว่ามันก็เข้ากับเส้นดีนะ
เหรอ
มันจะเข้ากับเส้นแต่ว่า มันเหมือนกับรสต้มยำของเราแล้ว เอาไอติมแบบหวานๆเนยๆอ่ะไปคลุกๆซึ่งมันจะทำให้รสชาติต้มยำ drop ลงนิดนึง ก็ไม่ปี๊ดจ๊าดเผ็ดมากอะไรเงี้ย
อ๋อ
อืม
แต่ก็กินได้อร่อย
ดูกลมกล่อม พี่แก๊ส
อ๋อ
ต้องพี่ละเอ้ยจริงๆมัน ได้อยู่นะเอ้ยไอติมพี่อาจจะหมดเดี๋ยว <laughs> ไม่งั้นมันก็ไม่เป็นไอติม
อืมโอ้โห จัดหนัก
จัดหนัก โดนหมดปลุกผมมากิน กี่โมงเนี่ย ตีสอง ทำไมหน้าตาเป็นอย่างนั้นเนี่ย
อร่อยอ่ะ
คือจริงๆมันอร่อยเพราะว่ามันหอมมากกว่า
อ่ะลองเอาพี่ลอง
เดี๋ยว
<laughs>
เมื่อกี้พี่แก๊สเจอก้อนใหญ่ไปพี่ออบบี้ต้องเจอก้อนนี้
โอ้โหมีเพิ่มด้วย
อะไรนะมันหอมมั้ง
เออมันอร่อยมันอร่อย
มันหอมวานิลาหอมเนยอ่ะ
อื้อหือ
แต่ถ้าคนชอบกินรส
คนทานอาหารรสจัดนะครับ
มันจะไม่อร่อย
อย่าไปกินเชียว
ไม่อร่อย
โอ้
แต่กินได้นะ
กินได้ครับกินได้
กินได้อร่อยแล้วผมว่าอร่อยอ่ะ
แต่ถ้าคนกินรสจัดๆเนี่ยอย่าเอาช้อนเมื่อกี้อยู่ไหนน้ำซุปซดหน่อย
เออ
ไม่ต้องแล้วไม่ทันแล้ว
<laughs>
น้ำเนี่ย ผมว่ามันเหมือนได้อารมณ์ของ กินเหมือนต้มยำใส่กะทิคนเหมือนต้มข่าแต่ต้มข่าที่รสชาติไม่จัด
อืม
เออ เข้าใจ feel ของต้มกะทิสายบัวไหมอารมณ์ประมาณต้มกะทิปลาสลิดที่รสชาติมันไม่จัดแต่อันนี้มันเป็นของที่ไม่น่ากินได้แต่มันดันกินได้
รู้แล้วรู้แล้วเคยกิน มันกินได้นะมันไม่ได้แบบเฮ้ยกินแล้วแบบรู้สึกแบบเฮ้ยแม่งเอ้ยมันฝืนอะไรเงี้ย
เรื่องไม่ฝืนไม่ฝืนเรื่องน้ำซุปเนี่ยเหมือนอย่างที่ผมบอกไปว่ามันเหมือนต้มกะทิปลาสลิดเหมือนน้ำต้มกะทิที่รสไม่จัด
ฝืน เออแต่อร่อยแต่มันแบบกลมกล่อมอะสำหรับผมนะมันกลมกล่อม
แต่สำหรับผมเนี่ยเส้นเนี่ย ผมไม่เอาเลย
อืม
เออถ้าใช่ถ้าเส้นมันอาจจะขัดใจหน่อย
เพราะว่า คนที่กินอาหารรสจัดชอบแบบต้มยำจ๋าๆจัดๆอย่างผมเนี่ยแล้วต้นกำเนิดของการฉันเอกามาม่าไอติม
ครับ
อ่ะสรุปเรามาบทสรุปดีกว่ามาม่ากับไอติม
ครับ
มาม่าไอติมวานิลา
วานิลาวันนี้
กินได้ครับ
หรือบางท่านอาจจะ เปลี่ยนไม่ชอบวานิลาเป็นใส่ช็อกโกแลตก็ลองดู <laughs> แล้วรีวิวบอกเขา
เออ แต่
แล้ว
ด้วย
ว่ากินได้
มันมีรสเอ้ยผมว่าถ้าเป็นอารมณ์ของไอติมรสกะทิอะถ้าใส่พวกแกงเขียวหวานผมน่ามันน่าจะเด็ดนะมาม่าแกงเขียวหวานแล้วใส่
แต่ว่ามันเขาเรียกน่าจะคนไทยน่าคนไทยน่าจะเพราะว่ากินแกงกะทิมาเยอะ
เข้ากว่า น่าจะถูกปากคนไทย
แต่ confirm นะกินได้
กินได้ครับ
กินได้ครับกินได้
เนี่ยยิ่งรสแบบที่เขามาทำกันต้มยำกุ้งกับวานิลาโอเค
กินได้ครับ
กินได้ confirm
แล้วก็ ติดตามรีวิวครั้งต่อไปว่าเราจะเอาอะไรมารีวิวกันดี
ใช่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 
ครับผม
นะครับเจอกันคลิปหน้าครับ
เจอกันคลิปหน้าสวัสดีคร
ครับ
สวัสดี
ไปนั
บ
ครับ
อนก่อน